วันนี้ผมมาแนะนำจอ LED ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Immersive LED Display หรือจอภาพเสมือนจริงที่ให้มิติการรับชมเนี่ยมากกว่ากว้างคูณยาวนะครับ ตัวจอเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเอาจอ LED ห้า ชิ้นเนี่ยมาต่อกัน ตรงมุมเนี่ยเขาจะดัดเป็นทรงโค้งนะครับ ทรงโค้งเพื่อให้รอยต่อมันเนียน ไฟล์วิดีโอเราก็จะทำเป็น ห้า ชิ้น แล้วก็เอามา wrap กันนะครับ พอเนี่ยพอมองปุ๊บพอมันมา wrap เชื่อมต่อกันเสร็จ มันมองมันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วพอเราไปยืนอยู่ตรงกลาง ตรงตรงกลางเนี่ยสามารถยืนได้ เพราะมันเป็นจอ LED floor ก็คือจอ LED ที่เป็นพื้นสามารถเหยียบได้ จะเหยียบหรือจะนั่งหรือจะยืนอยู่ได้ แล้วพอเรามองเนี่ยมองไปข้างหน้า มันจะเป็นภาพลึกนะครับ มองซ้ายขวามันก็จะหันไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนเป็นเป็นสามมิตินะฮะ แล้วพอมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนพุ่งไปข้างหน้าจริงๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถเอามาทำเป็นฉากถ่ายภาพยนตร์นะครับ เอามาทำเป็นเกม เอามาทำเป็นวิดีโอในสวนสนุก หรือไม่เราอยากไปชมป่าอเมซอน เราก็ไปถ่ายวิดีโอป่าอเมซอนจากกล้องนะฮะ สามร้อยหกสิบองศา แล้วเอามารันบนจอแบบนี้ได้นะครับ ไฟล์วิดีโอ สาม ดี ก็สามารถทำได้รูปแบบที่ให้ดูเนี่ยมันเป็นจอ มันเป็นไฟล์ สาม ดี นะครับ เขาปั้น สาม ดี บนดาวอังคารขึ้นมา แล้วเอากล้องเนี่ยวิ่งเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่าย แล้วก็ให้วิดีโอออกมาเป็นลักษณะนี้ ซึ่งการทำไฟล์แบบนี้ยากมากนะครับ แต่เกิดทำมาออกมาได้เนี่ยมันก็อลังการมากๆ มัน มันเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลย มันเลยถึงเรียกว่า Immersive LED นะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ย อันนี้มัน P ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถือว่าละเอียดมากๆ ไปยืนใกล้ๆเนี่ย มองแทบไม่ออกเลยว่ามันเป็นจอนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในงานพวกสวนสนุก พิพิธภัณฑ์ หรือว่าห้างสินค้าเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับ ใครสนใจจอประเภทนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยที่ CPH LED Display ครับ ขอบคุณครับ